โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะวันนี้มาอยู่กับผมเองนะโยซามะ Izzyy Boy นะครับตอนนี้ก็จะมาอัปเดตพลังนะครับผม ของกระบองเหล็กพัฒนาบวกนะตอนนี้ก็4ดาวเหลือง2ดาวม่วงผมปั้นได้แค่นี้จริงๆของไม่พอนะผมดูนะ คือผมยังปั้นอะไรไม่สุดเลยของไม่พอนะการแบบผมก็ประมาณนี้นะ คือผม แทบไม่ได้รีหาเลยนะคือมันไม่พอจริงๆแล้วเนี่ยผมก็ยังปั้นไม่สุดเลย นะคือไม่มีเวลาด้วย ขี้เกียจฟาร์มของเอาตรงๆเวลาก็มีน้อยนะผม นะเนี่ยไม่ได้เตรียมอะไรให้กระบองเหล็กเลยนะผมไม่คิดมันจะได้นะแต่ตอนนี้นี่คือแค่อัปเดตเฉยๆนะ พลังตอนนี้ผมก็10ล้านไปเรียบร้อยอันดับพลังเราขึ้นมาตั้ง6ระดับเลยนะ ตั้งแต่9ระดับนะ ตอนนี้ก็อันดับที่146นะผมผ่านด่าน155นี่นะตัวเองเลยนะฮะตัวผมเองไง ตัวละครสุดแกร่งนะผม160นะอาจจะไม่ได้เยอะมากนะเพราะว่าผมไม่ได้ ยุ่งอะไรกับเฮไฟเฟมเลยนะ แต่พยายามที่จะปั้นให้สุดอยู่นะเพราะเฮไฟเฟมนี่ตัวจำเป็นมากเลยนะผมบอกเลยว่าโคตรจำเป็นเลยนะใครไม่มีแม่งมึงเละแน่นอนนะฮะ ไม่มีเฮไฟเฟมมึงเละแน่นอนส่วนเกลวินนี่คือมีได้ไม่มีก็ได้นะแล้วแต่เลยนะฮะ ส่วนตรงนี้นะผมฮีโร่เอ็กปีศาจผมก็ติดที่ราชาทะเลลึกนะกระบองเหล็กเราไม่ได้ damage แรงขนาดนั้นนะฮะ เนี่ยถ้าเอามาอยู่หน้าอย่างเงี้ยน่าจะผ่านละเดี๋ยวลองด่วน คือผมขี้เกียจดูนะผมจะกดข้ามไปเลย แล้วก็ตอนนี้ก็จะรอของนะ เพื่อที่จะได้ให้ไอ ตัวอะไรวะ ชื่ออะไรนะ แฟตแต่ผมไม่น่าเอาแฟตนะ มาไล่โจมตีเรื่อยๆแหละแต่ว่าผมจะไปเอาเจนนอสแทนเพราะว่าทีมฮีโร่ผมต้องการทีมฮีโร่นะถ้าแฟตมาผมก็จะเอากาโร่ออกเลยนะผมแต่ไม่รีนะจะไว้ทีมสำรองแฟตค่อยปั้นใหม่เลยนะเอากาโร่ออก ส่วนยุง ผมรอยุง UR มาแล้วผมก็เตะมันออกเลย แต่น่าจะไม่นานมากนะผมรอยุง UR แป๊บเดียวจริงๆเนี่ยอัปเดตพลังให้ดูนิดๆหน่อยๆพอนะผมเพราะว่าไม่มีกิจกรรมอะไรน่าเล่นแล้วก็ไม่มีอะไรสุ่มเลย โอ้โห คือผมอยากจะปั้นให้มากกว่านี้นะแต่ของผมไม่พอไม่มีของเลยนะผม เนี่ยก็ประมาณนี้เลยของผมนะไม่มีอะไรเลยนะ แต่แบบผมก็เป็น HP แทนนะ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงแต่ผมรู้สึกว่าผมคิดผิดตรงที่ว่าผมไม่น่าเอามัน เข้าเวล up เลยที่แบบเนี่ยเวลเขียวเนี่ยผมไม่น่าเอามันลงไงผมน่าจะรีตัวไหนสักตัวหนึ่งในนี้นะผม แล้วก็ปั้นสุดหรือไม่ก็ไม่มีตัวไหนรีคือปั้นมาเลยนะผมเพราะว่าไอ้ตรงเนี่ยกดออกไหมวะ เนี่ย skill เนี่ยเราน่าจะไปได้สุดกว่านี้นะเนี่ยมาครับผู้ชม เราไปได้ไกลกว่านี้แน่นอนนะผม แต่ก็นั่นแหละครับผมคิดไม่รอบคอบเองแต่ไม่เป็นไรนะฮะ เนี่ยกิวผมเข้าผมได้นะตอนนี้ผมอยู่เซิร์ฟเดิมนะ588นะผม นี่นะผมกิวผมนะมีผมคนเดียวนะแค่เล่นเฉยๆนะพอ เล่นให้แบบว่า ให้ตีบอสเฉยๆนะผม นะเข้าได้นะผมไม่รู้ชื่อกิวชื่ออะไรวะ เนี่ยดักแมนนะ ประมาณนี้เลยนะผมดาร์กหรือดาร์กวะ นั่นแหละครับ ตายสายตาผมสั้นนะ เอาไงต่อก็คือแค่มานี่เฉยไม่มีอะไรเลยนะลานประลองนี่ผมก็อยู่อันดับประมาณนี้เลยนะ136ลืมเอาอันนี้ลง กาโร่แทนเลยนะครับ ก็คือเราจะจัดเต็มเลยนะครับเอาทีมเต็มลงเลยแต่น่าจะสู้ใครไม่ได้นะ แต่ทีมนี้ผมน่าจะสู้ได้นะน่าจะสู้ได้นะ ลองเล่นดูเลยนะฮะอย่างน้อยก็จะขึ้นอันดับให้ดูนิดหน่อยนึง ไม่รู้ว่าจะชนะหรือเปล่า buff ไหมเกวิน buff ไหมไม่ buff ไม่เป็นไร โอ้โหเฮีย damage ก็10 ล้านแล้วกูสู้ไม่ได้แน่เลยเฮียกูคิดผิดมากเลย โอ้ยตายแล้ว โอ้โห เฮียเนี่ย damage 3 ล้านกูจะหลุด มาเป็นกระสอบทรายให้พวกเขาตีผมเถอะ <laughs> ขำไม่ออก ไอ้เชี่ยกระบองเหล็กกูจะไปแล้วเนี่ยไปแล้วหนึ่ง เจริญพร เฮ้ยไล่เรื่อยๆเลยว่ะเฮ้ย โอเค โอ้ยนาตอมิก็อยากได้เลยโอ้ยรอบนั้นน่าจะเอาเย้ จะได้อะน่าจะเอาอะตอมิกท่านผู้ชมผมเสียดายมากเลยที่ไม่ได้เอาอะตอมิกมา โคตรชอบเลยนะผมตั้งแต่รหัสหลักแล้ว เป็นตัวที่ผมนี่รักที่สุดเลย ไปเลยกระบังเหล็ก สู้ใครไม่ได้เหมือนเดิมกดข้ามเลยนะเราแพ้ไปแล้ว <laughs> อุ้ยอะตอมิกโหดมากคนนี้ อะตอมิกเขาโหดมาก กดดูได้ไหมไม่ได้ โอ้แต่อะตอมิกเขาโหดมากจริง โอ้โหโคตรสุดยอดเลย พลังเท่ากันเนี่ยแต่อะตอมิกเขาโหดมากเลยเนี่ยผมถึงบอกไงท่านผู้ชมว่าคิดดีๆก่อนจะสุ่มนะ ส่วนผมก็มีเรื่องนิดนึงไงว่าอยากจะบอกว่าโกเคสึนี่จะเอาดีไหมผมแนะนำไว้นะว่าไม่ควรเอานะผมสำหรับสายฟรีอย่างทุกคนเลยหรือผมเนี่ย ก็เป็นกึ่งฟรีกึ่งไม่ฟรีนะเพราะผมกำลังจะเติมแต่ผมไม่รู้ว่าจะเติมแบบ ยังไงให้คุ้มผมไม่มีร้านเติมที่คุ้มเว้ยผมเลยไม่รู้ว่าจะเติมยังไงให้คุ้มดี นะเพราะเพิ่งกลับมาเล่นนะเลยไม่คิดว่าอันไหนคุ้มอันไหนไม่คุ้มผมก็ไม่รู้นะท่านผู้ชมบอกได้นะว่าอันไหนคุ้มอันไหนไม่คุ้มแต่ส่วนตัวผมไม่แนะนำให้เอาโกเคสึ สำหรับสายฟรีนะ ผมแนะนำเลยว่าข้ามไปเอาแฟตดีกว่า เพราะว่าแฟตมี skill ที่ดีกว่าโกเคสึนะมันไล่โจมตีได้ด้วย และก็ถ้าแฟตกับ ยุงผมแนะนำไม่เอาแฟตไปเอายุงแทนนะฮะ ส่วนซอมบี้แมนนะฮะตัวล่าสุดเลยที่ผมเพิ่งหาข้อมูลมา อย่าเอานะสำหรับสายฟรีนะเดี๋ยวทุกคนอาจจะเกี่ยงผมไม่ได้ว่าเอาก็ได้นะผมว่าแฟตเพราะว่าซอมบี้แมนดีกว่ายุงนะผมแต่ผมบอกเลยว่ายุงแม่งเถื่อนกว่าแน่นอนนะผม ซอมบี้แมนมึงสู้ไม่ได้แน่นอนนะฮะแล้วสายฟรีแนะนำเอายุงดีกว่าแบบการันตีนะ รอยุงเชื่อผม สำหรับสายฟรีทุกคนรอยุงเลย การันตีแน่นอนว่าคุณจะไม่เสียใจที่คุณเลือกยุงนะผมไม่ได้อวยนะแต่ผมรู้สึกว่าเอ้ยผมไม่อ่าน skill มาจากเซิร์ฟจีนเนี่ย รู้สึกแบบว่าเอ้ย ยุงน่าจะดีกว่านะจากเพื่อนผมที่เป็นคนจีนอย่างเพื่อนผมเนี่ยที่มาเล่นเซิร์ฟเวอร์จีนหลักเลย มันก็บอกว่ายุงก็ดีกว่านะเพราะว่ายุงแก้ทางซอมบี้แมนได้แต่ทุกคนอาจจะแย้งผมได้นะผมไม่ได้ว่าอะไรนะ ผมฟังเพื่อนผมมาอีกทีหนึ่งนะแต่ผมยังไม่รู้นะมันเป็นไงเพราะว่ามันยังไม่เข้าไทย ผมรอมันเข้าไทยอยู่นะผม แต่ส่วนตัวผมน่าจะเอายุงมากกว่าซอมบี้แมนนะ เพราะว่ามันก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะฮะ แยกการ์ดจริงนี่ไง แยกฟรีไหม โอเคได้ สวยงาม แล้วเราก็มานี่ อัพต่อเลยนะฮะก็ทุกคนแย้งได้นะผมไม่ได้ว่าอะไรนะ บางคนอาจจะบอกว่าอันนั้นดีกว่าอันนี้ดีกว่านะผมก็ไม่ได้ว่าเลยเพราะว่าผมรู้สึกว่าทุกคนควรออกความคิดเห็นของตัวเองได้ แต่ผมแค่อยากให้ทุกคนแบบถ้าสายฟรีอ่ะแนะนำยุงดีสุด แต่ถ้าเราเป็นคิดว่ากึ่งฟรีกึ่งเติมอ่ะแล้วแต่ทุกคนเลยนะทุกคนตัดสินใจกันเลยนะว่าจะเอาอะไรกัน แต่สำหรับผมแนะนำสำหรับสายฟรีนะสายฟรีจ๋าๆเลยแนะนำไปเอายุงดีกว่านะผม มันมี skill ที่แบบว่า จบซอมบี้แมนได้แน่นอนนะผม นะแต่ซอมบี้แมนเป็นร่างใหม่นะแล้วก็คอเด็ก UR โอ้ ผมพูดติดขัดนะผมติดอ่างผมลิ้นใหญ่นะผม <coughs> คอเด็ก UR นะผมว่าควรเอานะผมว่าควรเอานะ เอาแบบเอาแน่นอนนะครับเพราะว่า มันไม่มีคอไหนที่เป็นของฮีโร่แล้วนะฮะ เนี่ยส่วนตัวก็มีแค่เนี้ย ดีสุดสำหรับฮีโร่นะตอนนี้ก็นี่นะผม อัศวินจักรกลนะแต่ตอนนี้ก็มีเด็กแล้วแต่กว่าจะเข้าก็น่าจะอีกหลายเดือนอยู่เหมือนกันนะ ท่านผู้ชมน่าจะเก็บทันอยู่ของผมมีอยู่140ใบ นะของเตรียมไม่ทันอยู่แล้วนะผมมีอยู่แค่140ใบเอง นะถ้าจบจริงๆก็น่าจะเติมแต่อาจจะเติมไม่เยอะเอาแค่180ใบพอนะแล้วก็สุ่ม นะเอาแค่ตามเซิร์ฟคนอื่นให้ทันนะผมเพื่อที่จะขึ้นอันดับหนึ่งเป้าหมายเราปีนี้เราต้องติด top 10 อุ้ยเหี้ยไม่ทันพูดผิด เหี้ยแม่งเดือนนี้พฤศจิกาแล้วกูจะปีนี้ พูดผิดนะเป้าหมายของเรานี่คือก่อนวันเกิดผมนะวันที่17พฤษภาคมนะต้องติด top 10หรือ top 50เท่านั้นนะฮะ ตอนนี้เราอันดับที่ ตรงนี้ดูไม่ได้นี่หว่า ลำดับที่146นะอันดับที่146ก่อนวันเกิดผมผมต้องติด top 10หรือ top 50เท่านั้นนะฮะ ถ้าไม่ถึงนี่ ไม่ถึงทำอะไรดีวะ ไม่ถึงเดี๋ยวผมแจกแล้วกันแจกรหัสเดี๋ยวผมหาปั้นรหัสมาเลย ปั้นรหัสแล้วเติมไว้ในนั้น 1,000 แล้วเพื่อนๆก็ไปใช้อะไรก็ได้ ท่านผู้ชมฟังไว้นะถ้าผมไม่ถึง top 10หรือ top 50นะผมจะเติม หรือเติมให้เพื่อนๆทีหรือจะเอารหัสผมดีลองเม้นดูได้นะจะให้ผมเติมให้หรือว่าจะแบบ เอารหัสผมไปเล่นเลยนะไม่ใช่รหัสนี้นะแต่เป็นรหัสสำรองที่ผมจะปั้นไว้พลังสัก1 ล้านพอ นะโอ้โหเหี้ยไม่เป็นไรพลังสักหลักแสนเนี่ยจะเติมให้ไป1,000ในรหัสนั้นนะถ้าเพื่อนคิดเห็นยังไงก็ลองกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์มาดูนะเอ้ยผมว่าผมน่าสนใจนะ นะฮะก่อนวันเกิดผมนะถ้าไม่ติด top 50หรือ top 10ต้องอยู่ใน top 50หรือ top 10เท่านั้นนะฮะ เดี๋ยว ถ้าไม่ถึงก็ตามที่ผมบอกไปเลยแต่ถึงนี่ คือสุดยอดนะครับคือกูสุดยอดนะกูชมตัวเองเลยนะสำหรับคลิปนี้นะท่านผู้ชมถ้าชอบก็กดไลค์กดไลค์กดไลค์เฮียเลยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ I zyyy boy คนนี้ด้วยนะครับ ถ้าชอบนะผมก็กดติดตามต่อไปนะผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับจุ๊บจุ๊บ FC นะครับทุกคนรักทุกคนนะครับ